สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องส้มโอที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันวันนี้วันจันทร์หน่วยที่สิบหก เรื่องกินดีอยู่ดีนะคะ สาระที่เด็กๆควรรู้ หนึ่ง อาหารหลักห้าหมู่ สอง อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ สาม มารยาทในการรับประทานอาหาร สี่ แนะนำอุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร นะคะ ห้า กิจกรรมคุกกิ้งนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆควรเรียนรู้นะคะ อาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง เด็กๆทราบไหมคะ อาหารหลักห้าหมู่เป็นอาหารที่สำคัญเลย มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราทั้งนั้นเลยนะคะ คุณครูขอแนะนำเด็กๆนะคะ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีนนะคะ ประเภทอาหารโปรตีนเนี่ยได้จากอะไรบ้าง เนื้อสัตว์ ไข่ ถั่ว นมค่ะ นะคะ เด็กๆคงชอบทานอยู่แล้วนะคะ ต่อไปอาหารหมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตได้จากอะไรบ้าง ข้าว อ่า เด็กๆชอบทานข้าวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน มันเนี่ยมีหลายสีนะ มีสีม่วง สีส้มใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็สีเหลืองมันเทศนะคะ เป็นประเภทแป้งนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ ต่อไปหมู่ที่สาม เกลือแร่ เกลือแร่ได้แก่อะไรบ้าง เด็กๆควรรู้จักด้วยนะ รู้จักด้วยนะคะ สงสัยชอบทานแน่ๆเลย ใช่ค่ะ ผักต่างๆนั่นเอง ผักมีหลายสี มีทุกสีเลยนะคะ ประเภทผักต่างๆนะคะ เป็นประเภทเกลือแร่นะคะ และหมู่ที่สี่ วิตามินค่ะ วิตามินได้จากอะไรบ้าง เด็กๆรู้จักไหม วิตามินได้มาจากผลไม้ต่างๆ ผลไม้มีหลายชนิด อ่า มีหลายชื่อนั่นเอง มีหลายสีนะคะ ผลไม้นะคะ มีหลายสีด้วยนะคะ และสุดท้ายหมู่ที่ห้า ประเภทไขมัน ได้แก่ไขมันที่ได้จากพืช และไขมันที่ได้จากสัตว์นะคะ เอามาทำเป็นน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็มาทำเป็นน้ำมัน จากสัตว์นะคะ ประเภทไขมันนั่นเองนะคะ เด็กๆคงจะรับประทานได้ รู้จักรับประทานด้วยนะคะ สอง อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์นะคะ มีอะไรบ้างนะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ถ้าอาหารที่มีประโยชน์ก็คืออาหารตามหลักห้าหมู่นั่นแหละนะคะ อาหารที่มีประโยชน์คือ อาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรงเขาเรียกว่าอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ส่วนอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ก็คืออาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้ว อาจเป็นโทษให้แก่ร่างกาย โดย อาหารที่ทานไปแล้วเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ อาจจะทำให้ มีร่างกายของเราเนี่ยมีโทษ ได้แก่อะไรบ้าง หรือทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง เช่นน้ำอัดลม อาหารขบเคี้ยวอาหารที่มีรสหวานจัด เด็กๆชอบทานนะ ประเภทลูกอมลูกกวาดใช่ไหมคะและอาหารที่มีสีฉูดฉาดนั่นแหละ เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ส่วนส่วนมากเด็กๆก็ชอบทานกันนะคะแล้วก็ไม่ชอบแปรงฟันก็จะทำให้เกิดเป็นโทษต่อร่างกายเช่นฟันผุใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ถ้าอาหารที่มีประโยชน์ล่ะเราจะทำอย่างไร เราจำง่ายๆเลยตามที่คุณครูบอกนะคะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ก็คืออาหารที่ ตามหลักอาหารห้าหมู่นั่นแหละ มีอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหมคะ อ่าเด็กๆควรรู้อยู่แล้วแหละนะคะอาหารหลักห้าหมู่นั่นเองนะคะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเด็กๆนะคะ สาม มารยาทในการรับประทานอาหารเด็กๆควรรู้อยู่แล้วแหละนะคะ เด็กๆต้องมีมารยาทในการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ จะอยู่โรงเรียนหรืออยู่บ้านเราก็ต้องมีมารยาทเช่นกันนะคะเด็กๆควรจะจำได้หรือคงจำได้อยู่แล้วล่ะนะคะมารยาทในการรับประทานอาหารมีว่าอย่างไรบ้างคะใครจำได้บ้าง ข้อหนึ่งไม่คุยกัน ข้อสอง ไม่ควรเคี้ยวอาหารเสียงดัง สาม ไม่ทำอาหารหกเลอะเทอะ สี่รับประทานอาหารให้หมด ใช่ไหมคะใครจำได้บ้าง อ่า เราไปดูข้อที่หนึ่งกันนะคะข้อที่หนึ่งไม่ควรไม่คุยกัน นะคะไม่คุยกันขณะรับประทานอาหารเด็กๆอาจจะจำได้ ถ้าคุยก็คุยเบาๆได้นะคะแล้วก็ไม่เล่นกันด้วยนะคะ คุยเบาๆกับคุณพ่อคุณแม่หรือกับพี่หรือกับน้องนะคะเพราะถ้าคุยมากๆเสียงดังมากๆเป็นการที่จะทำให้อาหาร เราน่ะ สำลักอาหารหรือติดคอได้นะคะ ข้อสอง ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดังเวลาเด็กๆรับประทานอาหารนะเคี้ยวอาหารนะคะคุณครูจะแนะนำนะลูกนะ ควรใช้ ริมฝีปากบนกับล่างเนี่ยชิดกันอืมแล้วปากให้ชิดกันเวลาเคี้ยวอาหารเนี่ยเราก็จะไม่มีเสียงดังเศษอาหารก็จะไม่หกเลอะเทอะออกมานะคะอ่าริมฝีปากบนกับล่างเนี่ยชิดกันก็จะไม่เกิดเสียงดังนะคะ ข้อที่สามไม่ทำอาหารหกเลอะเทอะ ข้อนี้สำคัญมากเลยเวลารับทานอาหารเนี่ยคุณครูจะแนะนำนะเด็กๆเนี่ยควร เวลาตักอาหารเข้าปากนะลูกนะตักอาหารเข้าปากหรือใช้ช้อนส้อมเนี่ยนะคะก็ตักพอประมาณพอเหมาะพอควรนะคะจะได้ไม่หกเลอะเทอะแล้วก็จะไม่เล่นกันด้วยนั่งอยู่ในท่านั่งที่สุภาพนะคะอาหารก็จะไม่หกเลอะเทอะไม่ล้นออกมานอกถ้วยหรือนอกจานนะคะ หรือเป็นถาดอาหารนะคะเวลาไปรับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ข้างนอกนะคะเด็กๆต้องต้องควรระมัดระวังนิดนึงนะคะ ข้อที่สี่รับประทานอาหารให้หมดจานนะคะรับประทานอาหารให้หมดจานเลยไม่ว่าจะเป็นผัก หรืออาหารที่เป็นประเภทเนื้อสัตว์ เคี้ยวด้วยนะคะฟันของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะรับประทานให้หมดเกลี้ยงเลยนะคะเหมือนเรากำลังเรียนเรื่องข้าวใช่ไหมคะข้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายผักมีประโยชน์ต่อร่างกายอาหารครบหลักห้าหมู่ทั้งนั้นเลยเราทานให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะเด็กๆก็จะเป็นคนเก่งเป็นคนดีนะคะเด็กๆก็จะมีร่างกายที่ แข็งแรงนะคะเจริญเติบโตนะคะนี่แหละนะคะเป็นอาหารหลักห้าหมู่ของเรานั่นเองนะคะ สี่แนะนำอุปกรณ์ในการรับทานอาหารนะคะ มีอะไรบ้างเด็กๆรู้จักไหมคะ ช้อนกับส้อมนะคะ ในกรณีที่เด็กๆใช้ช้อนกับส้อมนะคะทุกครั้งเลยนะคะใช้ถูกวิธีจับให้ถูกวิธีนะคะ เด็กๆก่อนเรารับประทานอาหารเนี่ยเราจะนำช้อนกับส้อมมาเคาะเล่นได้ไหม ไม่ได้นะคะไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วเราจะมาเล่นกันได้ไหมคะไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนนะคะเด็กๆต้องรู้จักนะคะใช้ช้อนกับส้อมให้ถูกวิธีด้วยนะคะ มือขวาจับช้อนมือซ้ายจับส้อมนะคะ หรือถ้ามีช้อนกลาง ทำยังไง ยิ่งช่วงนี้นะคะโควิดนะคะควรมีช้อนกลางนะคะเด็กๆใช้เป็นไหมลูกถ้าตักอาหารนะก็ตักพอประมาณนั่นแหละนะลูกนะนะคะไม่ตักเต็มจนเกินไปเดี๋ยวหกเลอะเทอะนะคะ ใช้ช้อนกลางตักอาหารแล้วก็มาใส่ในจานตัวเองนะคะ ใช้ให้ถูกด้วยนะคะ ใช้ถูกวิธีด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแก้วน้ำ แก้วน้ำเนี่ยจะมาเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำหกเลอะเทอะนะคะ ใช้แก้วน้ำส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆควรจะดูแลนะคะ เก็บรักษาให้เป็นด้วยนะคะ หรือหลังจากรับทานอาหารเสร็จแล้วนะอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บหรือไปล้างได้นะคะ แล้วเด็กๆก็จะทำเป็นนะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่งคือมีมารยาทที่ดีในการใช้อุปกรณ์ บางทีนะ เด็กๆอาจจะไป รับประทานอะไรนะ ที่ใช้มีดนะลูก อ่าอาจจะเป็นมีดเล็กๆไว้ตัดอาหารตัดชิ้นเนื้ออาหารใช่ไหมคะอ่าคุณพ่อคุณแม่ก็แนะนำน้องๆได้นะคะ แต่เวลานี้เด็กๆเอามาเล่นได้ไหม ไม่ได้ใช้มีดใช้อุปกรณ์ในการรับทานอาหารน่ะให้ถูกวิธีแล้วก็เก็บให้เป็นด้วยนะคะ ใช้ให้เหมาะนะคะ ใช้ให้เหมาะกับวัยของเด็กๆก็แล้วกันนะคะ สรุปแล้วอาหารดีมีประโยชน์นะคะ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเอง ถ้าใครรับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่จะเป็นอย่างไรคะ จะเกิดโรคอ้วน หรือทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงนะคะทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะไม่เจริญเติบโตด้วยไม่ดีนะคะ เด็กๆต้องทานให้ครบห้าหมู่นะคะนะคะ และ ข้อที่ห้านะคะ การทำกิจกรรมคุกกิ้งนะคะ แล้วเราจะมาพบกันในวันพรุ่งนี้วันอังคารนะคะ กิจกรรมคุกกิ้งนะคะ เด็กๆลองดูนะคอยดูนะคะ ว่าคุณครูจะทำอะไรเด็กแนะนำเด็กๆในการคุกกิ้งอาหารในสัปดาห์นี้นะคะ รอรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ